ตูหงให้ส่งตูเปียกส่งตูเปียกส่งตูเปียกให้เสื้อตูเปียกเสื้อตูเปียกเสื้อตูเปียกโอแมงตับเต่าออกลูกทางหลังเป็นแมงอันยัง อ้อแมงอีหุ่มแมงอีหุ่มแมงอีหุ่มใต้ต้นบักเขียบต้นบักเขียบต้นบักเขียบ เป็นเพลง
ไข่
ร้องเล่นเหมือนเพลงเชียร์กีฬาเล็กๆวันนี้เรามาเจอกันในวันอะไรคะ
วันอะไรวะ
วันนี้วันอะไรเอาพูดเพราะๆวันอะไรคะ
ไม่วันที่สีดำสองวันจันทร์สีเหลืองสามวันอังคารสีชมพูสี่วัน
สีเขียววันนี้วันอะไรเอ่ย
หนึ่งวันอาทิตย์สีแดงสองวันจันทร์สีเหลืองสามวันอังคารสีชมพูสี
อู้ต้องมาต้องมาต้องมา วันนี้วันอะไรเอ่ย
แล้วห้าวันพฤหัส
วันนี้สีเขียววันอะไรอ่ะ
ห้าวันพฤหัส แม่กับ ห้าวันพฤหัส
เอาทุกคนคิดทุกคนคิดปลายทางเขารู้แล้ว
ห้าวันพฤหัส
ทุกคนคิดปลายทางรู้แล้วนี่สีเขียวที่เรานั่งอยู่นี่สีเขียว
หนึ่งวันอาทิตย์
สีเขียวอะไรเอ่ยวันอะไรเอ่ย
หนึ่งวันอาทิตย์สีแดงสองวันจันทร์สีเหลืองสามวันอังคารสีชมพูสี่วันพุธสีเขียว
อ๋อ สีเขียววันอะไรคะ
วันพุธ
มันตกจนได้แล้วสักวันโอเควันนี้วันพุธค่ะ
เมื่อกี้หนูตอบแล้วแล้วครูไม่ได้ยินด้วยจ้ะ
วันนี้วันพุธสีเขียวเอาเช็คกันหน่อยว่าอยู่ครบไหม
ว่าแล้วมันต้องเป็นวันพุธสีเขียวพอเราต้องอ่ะ กางเกงในแหละ
เช็คกันหน่อยจะตุ๊บจิ๊บไม่ดังเสียงประตูมันดังอย่าไปโดนประตูนะคะ วันนี้ให้ทุกคนเตรียมหนังสือ
น้องเสียงเข้าไปในโทรศัพท์ หนังสือไหนอะ
วันนี้จะไม่มีให้จดในกระดานไม่มีให้จดในคลิปไม่ต้องจดเราดูคลิปแล้วเราทำความเข้าใจไปไม่ต้องจดไม่มีการบ้านการบ้านจะอยู่ที่สมุดของนักเรียนอยู่ที่หนังสือของนักเรียนที่อยู่ที่บ้านตอนนี้นะคะ
ของต้นหรือเปล่า
อ้าวพร้อมหรือยังเอ่ย
แล้ว
พร้อมแล้วเราไปท่องจำสระกันสักนิดหนึ่งนะคะ
อ้าวจุ๊บจิ๊บสีแล้ว ครูคะจุ๊บจิ๊บสี ของต้นเลยของต้นมาดู
ของแม่
แม่แม่ใครแม่ใครแม่ต้น
ฉีกไอ้นั่นไง
อ้าวเงียบเงียบ
ฉีกกระดาษของแม่
อะไร ไม่อยากฟังแล้ว เพราะฟังเพลงนี้มันเสียงดังอ่ะ เสียงดังแต่ฉัน
สระในภาษาไทย
พอไม่อยากฟังเพลงนี้เลยมันเสียงดัง
สระ หมายถึง เครื่องหมายที่ใช้แทนเสียง
อ๋อวันนี้ขอท่อนเดียว
ที่เปล่งออกมาจากปอด
โอ้ยขอพ่อนะ
ผ่านหลอดลม
โอ้ย
และกล่องเสียง
ผมไม่ฟังแล้วบอกเนี่ย
จากลำคอผ่านมาถึงช่องปาก
เงียบอะค่ะเงียบเงียบ
ฟังแล้ว
หรือช่องจมูก
เงียบ
โดยไม่ถูกอวัยวะใดสกัดกั้นเลย วันนี้หนูๆมาเรียนรู้สระในภาษาไทยกันเถอะ
อ้าวร้องพร้อมกันค่ะ
สระในภาษาไทย
ร้องพร้อมกัน
มี 32 เสียง 21 รูป
จงจำไว้ ให้ดีๆเสียงยาวเสียงสั้นนั้นมี ต่อไปนี้ต้องจำอาอาอีอีอืออืออูอูหน้าดูหน้าคำเอเอแอแอต้องจำแล้วมาโอโอออ เอเอียเอียเอือเอือ อัวอัวต่อตัวนี่หนอ แล้วรือรือรือแล้วลอ ต่อไปอำไอไอเอา เห็นไหมคะ โอเคสระในภาษาไทยจงจำไว้ให้ดีๆเสียงยาวเสียงสั้นนั้นมี
ไม่มี
ต่อไปนี้ต้องจำ
ไม่จำหรอก
อาอาอีอีอืออือ อูอูหน้าดูหน้าคำเอเอแอแอต้องจำแล้วมาโอโอออ เอียเอียเอือเอือเออเออ อัวอัวต่อตัวนี่หนอ รือรือลือลือแล้วรอต่อไปอำไอไอเอา นะคะทุกคนจำนะคะเอานั่งให้เรียบร้อยลูก
หนาวจัง
นะคะ
ผม
อ้าวเรามา พบกับครูแอดวันนี้นะคะ ในชั่วโมง
หนาวมันพูด
ดูภาพก่อนสวยไหมคะ
ไม่
สวยไหมเอาชัดไหมเอาแต่จัดอีกนิดนึงโอเค อ่ะเป็นภาพอะไรเอ่ย อ๋อเป็นภาพบรรยากาศทิวทัศน์ต้นไม้เขียวขจีมีดอกไม้
ผมไม่ชอบ
มีดอกไม้มีต้นไม้ มีแสงแดดมีท้องฟ้า มีน้ำค้างมีหอยทากเห็นไหมคะ
ไหนอ่ะไม่
บรรยากาศอย่างนี้ก็เรียกบรรยากาศธรรมชาติ
ก่อนฝนตกเหรอ
อ้าวดูต่อนะคะ
มีเท่าไหร่เลย
วันนี้ครูแอด
นี่
มาสอนสดในวิชาภาษาไทยนะคะชัดไหมคะหน้าจอขอเช็ค วิชาภาษาไทย ขอเช็คไฟหน่อยนะคะ
เปิดไฟ
จะเปิดไฟหรือจะปิดไฟ
ปิดเปิด
โอเคนะคะในวิชาภาษาไทยชั้นไหนเนี่ยป.ไหนคะ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 เดี๋ยวเรามา
ผมนะ
เรียนรู้สระกันอ้าวก่อนเรียนรู้สระ มีบางคนบอกว่า ขอฟังเพลงนี้หน่อยนะคะ
เพลงอะไรอ่ะ
เพลงอะไรเพลงอะไรเมื่อกี้เพลงอะไรคะ เพลงอะไรคะ
ไม่ได้บอก เด็กเดิม
เต้นพร้อมกัน ลุกขึ้น
ไหนอ่ะ โอ้ย คอมเมนต์มาแล้ว
เอนั้นเดินอยู่หน้าอาที่ตามหลังนั้น
นั่นคือสระเอ เอนั่นเดินอยู่หน้ากอ หลังกอก็คำว่าเก โอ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 เฮ โอโอโอเฮ โอโอโอเฮ ที่ว่าเด็กเล็กนั้น เสียงกันก็ยังมีสระเอ ดังคำว่าเป็ดและเป็น และเย็นนั่นก็มีสระเอ โอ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 เอาแล้วพร้อมกัน โอโอโอ โอโอโอเฮ โอโอโอเฮ ข้างปลายทางโยกไปค่ะ นั้นอยู่หน้าพลัน หลังนั้นมันก็คือสระเอ
สระเอนั้นเดินอยู่
หน้าพลันที่ตามหลังนั้นมันก็คือสระเอ โอโอโอเฮ โอโอโอเฮ ห้ามไปโดนกัน ว่าเด็กเล็กนั้น เสียงกันก็ยังมีสระเอ ทั้งคำว่าเป็ดและเป็น และเย็นนั้นก็มีสระเอ โอ้โหโอ้โหโอ้เฮ โอ้โหโอ้โหโอ้เฮ โอ้โหโอ้โหเฮ โอ้โหโอ้โหโอ้โหเฮ
แม่กันโทรศัพท์มันงอ อะไรงอ จบแล้วบ๊ายบาย มีเพลงอีก มีเพลงไม่เอาขนาดเพลงนี้ ผมไม่เอาผมหนีแล้วกัน ไม่รู้มัน
วันนี้อาจจะชักช้าหน่อยเพราะควบคุมคนเดียวนะคะพี่แต่ มีติดเรียนอยู่อ่ะดูค่ะ อ้าวไปนั่งที่ลูกนั่งที่นะคะนี่คือ เพลงสระเอแล้วเดี๋ยวจะมีสระเอตามมานะคะครูแอดจะลงเพลงนี้ไว้ให้ในไลฟ์ในคลิปนะคะและพวกเราได้ไปฝึกร้องกันทั้งสระเอสระเอวันนี้เราจะมาเรียนกันสองสระเลยนะคะแต่ส่งเพลงสระเอมาก่อนเห็นครูแอดชัดไหมคะ ชัดไหมคะ ยืนขึ้นยืนขึ้นมองเห็นครูแอดไหม เห็นครับเอาไปนั่ง โทรศัพท์มันเบี้ยวเหรอ อ๋อจอมันเบี้ยวใช่ไหมคะ โอเคค่ะ ทุกคนเงียบก่อนเงียบก่อนแค่นี้นะคะ เรียนรู้สระ นะคะ วันนี้สระที่ครูแอดจะนำเสนอนักเรียนนะคะคือสระอะไรคะอ่านสิ สระเอตัวนี้สระอะไรคะ สระเอสระเอเสียงสั้นหรือเสียงยาว เสียงสั้นสระเอคือเสียง ยาว
มีจากไอ้นี้สองตัวนะ
ค่ะมีสระเอสระเอมันเป็นสระที่คู่กัน นะคะวันนี้ทุกคนไม่ต้องโจทย์ไม่ต้องโจทย์ทุกคนนั่งฟังครูแอดนะคะฟังครูแอดแล้วก็พูดตามไป
ให้มันหันไปทางอื่นดีบ้านลง
เอาปิดพัดลมถ้าอย่างนั้นปิดพัดลมก่อนเร็ว เปิดประตูได้ลูกเปิดประตูได้ แสงมันเข้าไหมปิดไปเลยปิดเลย พออ้าวทุกคนนั่ง ทุกคนปิดประตูนั้นก่อน เปิดประตูนี้แสงมันเข้ามาประตูนี้เปิด อ้าวปิดประตูนั้นประตูข้างหลังปิดเพราะแสงมันเข้าปิดเลยพี่บ่าว
เดี๋ยวสายพัดลมเหรอครับ
อ้าวเราไม่เล่นเดี๋ยวไปทางก็รอเราอยู่เร็วๆค่ะ
ครูครับแล้วสายพัดลมเหรอครับ แต่ว่า ทันไหมเนี่ย
เอาเงียบพอแล้วค่ะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูสระนะคะ เรียนรู้สระมันมาต้นหนึ่งอีกแล้ว อ่ะ สระอะไรคะสระตัวแรกจะมาสอนกัน เอาตัวมันชี้มันเองเลยสระอะไรคะ สระเสียงสั้น มีสระเออยู่ข้างหน้ามีสระอาอยู่ข้างหลังเหมือนในเพลงเมื่อกี้คือสระอะไรคะ สระเอพูดสิคะ สระเอ สระเอ สระเอนะคะเอาสระเอเป็นสระ เสียงอะไรคะ ใครบอกถูกนี่ครูแอดเขียนไว้เสียงสั้นสออานอสันสันโทสั้น นะคะ
คืออะไร
สระเอคือสระเสียงสั้นสั้นคือออกเสียงนิดเดียวเอะเอาทุกคนพูดสิเอะ เอะ เอะ ทุกคนออกเสียงยาวสิเอ เอ เอาไม่ออกเสียงเล่นไม่ออกเสียงเล่น เพราะว่าเราออกเสียงปั๊บ เสียงของเราที่ไม่จำเป็น
เมื่อกี้ครูแอดบอกว่าอะไร
เสียงของเราที่ไม่จำเป็นก็จะออกไปหาเพื่อน ไม่คุยค่ะไม่พูดอ้าวต่อไปให้รอให้ครูสั่งให้พูดอ่ะเรามาดูก่อนสระเอ เวลาเราใส่พยัญชนะลงไป เวลาเรา
เอโออาร์ครับ
จะผสมคำนะคะ เวลาเราจะผสมคำ ต้องเอาพยัญชนะต้นมาใส่ลงไปตรงกลาง เห็นไหมคะเอาพยัญชนะต้นมาใส่ลงไปตรงกลางเช่นคำแรกอเอเอ พูดค่ะ
เอเอ
อเอเอก็คือเสียงเรียกของพยัญของสระเอนี่แหละนะคะมันเรียกว่าไอเอถูกไหมคะก็ต้องมีออ่างตัวของมันคือเอเสียงของมันก็คือเอสระเอนะคะ เราไปดูคำที่ใช้สระเอลอเอเละอ่านตามเควสค่ะ
ลอยเอเอ
ลอเอเละเละก็คือเละหมดเลยนะคะ
คือ
ต่อไป
เแบบเละ
ค่ะต่อไปอ่านว่าอะไรไหนลองอ่านดิ
เอเต
อ่านได้เลยเห็นไหมคะเก่งมากตอเอเต ต่อไปค่ะ กอเอเกใส่กอไก่เข้าไปเห็นไหมใส่ออ่างเป็นเอเรียกตัวมันเองใส่ลอลิงเข้าไปเป็นเละ ใส่ตอเต่าเข้าไปเป็นเต ใส่กอไก่เข้าไปเป็นเก ผู้ปกครอง ให้สัญญาณ เสียงด้วยนะคะว่าชัดหรือไม่คอมเมนต์มาให้สักหน่อยเพราะว่า บรรยากาศมันไม่ดีนะคะกลัวว่าสัญญาณอะไรจะไม่ไปนะคะ ต่อไปค่ะ ทอเอ โอ้ตัวใหญ่เบอเริ่มเทิมอ่านออกไหมเอาทีนี้ลองอ่านมันสักเที่ยวหนึ่งดิอเอเอ ลอเอเละ
ลอ
ตอเอเต ไม่เตะค่ะตอเอเต กอเอเก ทอเอเทตอนนี้เสียงมันจะต่างกันเพราะเควสไม่ได้เอาอักษรกลางมาอย่างเดียวเควสเอาอักษรต่ำมาด้วยเห็นไหมคะถ้าอักษรกลางมีออ่างกอไก่ตอเต่าเสียงจะ เสียงพื้นฐานนะคะ ไปดูต่อยังมีอะไรอีกบ้าง เมื่อเรารู้แล้วว่าการผสมคำมันผสมโดยการ เอาพยัญชนะต้นมาใส่ตรงกลางใช่ไหมคะ ใช่นะคะเอาพยัญชนะต้นออ่างเอาลอลิงเอาตอเต่าเอาทอทหารเอากอไก่และเอาตัวอื่นๆที่เควสไม่ยกมาเนี่ยใส่ลงไปตรงกลางถึงจะอ่านมันได้ อ้าวทีนี้เราไปดูต่อว่า เราจะอ่านคำยังไงเอากอไก่มาใส่ตรงกลาง เควสเอากอไก่มาใส่อ่านสิคะ
กอเอเก
อ่านว่า
กอ เอเก
คำแรกกอไก่ก็อ่านมันว่า กออันนี้เราทำมาหลายสระแล้วรู้แล้วนะคะ สระเอของมันเราก็ต้องออกเสียงเป็นเอ เมื่อผสมกันแล้วต้องอ่านเหมือนคำเดิมอ่านว่าอะไรคะ
กอ
กอ เอเกถูกต้องกอเอเก ต่อไปนี่คือการแจกลูกคำอ่านไปแล้วนะคะ ต่อไปต่อเต่าใส่ลงไปก็ต้องอ่านมันว่า
กอเอ
ผิดแล้วล่ะเวสขอโทษค่ะ แก้ไขนิดนึงเป็นตัวตออยู่ นะคะ อ้าวเป็นอะไรคะ
โตโต
อ่านว่า กอเอเกอ้าวไปต่อเต่าต้องอ่านว่า
กอ
ตอ
เอ
เอ
เต
เตอ้าวอ่านใหม่ทั้งต้นทางและปลายทางบรรทัดที่หนึ่งอ่านว่า
ตอ
กอ เอเกบรรทัดที่สองอ่านว่า ตอเอเตโอ้ยครูเอชอบจังเลยภาพนี้มีเครื่องบินด้วย
แบบนั้นมันติดเชือก
มีภูเขาด้วยนะคะมีต้นไม้ด้วยเนี่ยนี่ไงฮิลภูเขาเล็กๆเขาเรียกภูเขานะคะ
ไหนอ่ะ แล้วต้นไม้ที่อันเดิมไหมอ่ะครับ
นี่ต้นไม้ต้นไม้
ต้นไม้อันเดิม
ไปดูชุดต่อไปครูเอใส่ลอลิงก็ไปลองอ่านเองก่อนค่ะ
ลอยเอกเล็ก
ถูกต้องไปทางอ่านด้วยนะคะลอเอ เละลอเอเละตัวต่อไปปอปลาใส่ลงไป
กอ เอกเป๊ะ
ไม่เป๊ะค่ะปอ
อา
เอ
เป
เป อ่านอีกครั้งทั้งสองบรรทัดค่ะปลายทางอ่านด้วยนะคะลอเอ เละ ปอ เอเป ปอเอเปลอเอเละอักษร ต่ำกับอักษรกลางมันออกเสียงต่างกันนะคะ ครูแอดอยากเอาคำที่มีความหมายลงมาเลยนะคะมันจำเป็นต้องใช้อักษร
แล้วรอเรือครับ
ทั้งสามกลุ่มมาใช้นะคะเพราะในการออกเสียงเด็กจะง่ายขึ้น
รอเรือครับ
รอเรือก็รอเอเระถูกไหมคะ เรามาดูคำที่มีความหมาย คำออกเสียงสองพยางค์แล้วนะคะสองพยางค์แค่ให้ดูว่าเขาเขียนยังไงแล้วเขาอ่านยังไง
ไม่ยาวมากกว่าเดิม
ยาวมากกว่าเดิมอ้าวลองดูอ่านว่าลอเอเละทอเอเทอ่านว่า
เอ๊ะ
เละเทะคืออะไรคะเละเทะ
เละเทะ
เละเทะฝนตกเปียกหมดเลยเละเทะพื้นอะไรเละเทะหมดนักเรียนกินข้าวไว้บนโต๊ะไม่กวาดไม่เช็ดก็เลยเป็นไงคะ
เละ
เละเทะ เข้าใจนะ ต่อไป ปอเอเป ปออาปะเปปะ คนเมาเวลากินเหล้าเมาแล้วเดินถูกทางไหมคะ เดินไม่ถูกทางเดินเปปะ
แล้วก็โดน อะไรด้วยที่จะเอาเลย
เดินเปปะคือเดินไม่ถูกทางสเปสปะนะคะเปปะก็คือไม่เป็นระเบียบ
บางคนก็ขับรถไม่
เดี๋ยวค่ะตอนนี้ครูเอสสอนเรื่องสระเอะก่อนนะคะ ต่อไปค่ะอ่านพร้อมกันอเอเอ ออาอา เออาเออาคือคนที่พูดกันเสียงดังใช่ไหมคะส่งเสียงเออาไม่เข้าใจไม่รู้เรื่องเลยเขาบอกว่าอย่าเออะสิเออาคือเสียงพูดกันไม่ค่อยรู้เรื่องนะคะ ต่อไปเห็นไหมคะ
ทอง
กอเอเก กออะกะ
เอ
เกกะเกกะคือวางของไม่เป็นระเบียบขวางทางถูกต้องจุ๊บจิ๊บขวางทางนั่งเกะกะไม่เป็นระเบียบเดินเกะกะวางเข้าของเกะกะไม่เป็นระเบียบนะคะ
วางทาง
อ้าวคำสุดท้าย ตอเอเตตออาตาเตะตาไม่ใช่ว่าเราไปเตะคุณตาค่ะไม่ใช่นะคะไม่ใช่เราไปเตะลูกตานี่ไม่ใช่เตะตาคือเราเห็นอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วมันชอบเราก็เลยว่าไอ้ยะของนี้มันเตะตาฉันฉันอยากได้ใช่ไหมคะเตะตาคือเราชอบมันเข้าตาเราเห็นปั๊บชอบปุ๊บเลยนะคะอ้าวเราลองอ่านอีกสักเที่ยวหนึ่ง
สี่
1 2 3เละเทะอ่านตามครูเอสค่ะเละเทะ เปปะ
เป อะ
เออะ
เออะ
เกกะ
เกกะ
เตตา
เปตา
นี่คือสระอะไรคะ สระอะไรคะ สระเอนะคะสระเอ สระเอ ให้ดูอีกครั้งหนึ่งสระเอคือเขียนด้วยสระเอ และสระอาให้เอาพยัญชนะต้นมาใส่ตรงกลางก็จะได้คำที่สร้างจากสระเอเป็นสระเสียงสั้นเนี่ยถ้าครูทำสันรูปกลมมาแสดงว่าสระนั้นเป็นสระเสียงสั้น รีบเปิดพัดลมหน่อยเร็วหมายเลขหนึ่ง มันร้อนค่ะมันร้อนเพราะมันมีไฟแล้วก็เราปิดประตู
เอาเบอร์อะไร
เลขหนึ่งลูกเบอร์หนึ่งพอประหยัดไฟโอเคเอามานั่ง นะคะ อ้าวยังมีอีกไหม อ๋อเป็นอะไรอีก เป็นอะไรคะ
ลูกต้นไม้แบบมีดอกไม้
เป็นทิวทัศน์บรรยากาศสวยจังเลยอยากไปเที่ยว
มีทะเลด้วย
อยากไปเที่ยวจังเลยนะคะ
มีทะเลด้วย
มีทะเลมีดอกไม้ดอกไม้สีอะไร
จริงๆแล้วทะเลมันคือหมาสมุทร
ทะเลนะคะ
มันซาร่าหนูไม่ชอบว่ายน้ำหนูว่ายน้ำแล้วมีจม
ครูแอดมีคำให้อ่าน เยอะแยะเลยนะคะ
ผมชอบอ่าน
เดี๋ยว
เอก
ยังปลายทางและต้นทางไม่ต้องจดคุณครูจะส่ง ตัวนี้ลงไป ในกลุ่มนะคะแล้วเราก็ค่อยจดบันทึกเอาแต่ตอนนี้ยังไม่ต้องนะคะ เรามาดู คำแรกที่เขาให้มาเห็นไหมมีลูกฟุตบอลมีกระรอกยกขาอยู่ขาขวาด้วยกำลังทำไมลูกบอลคะ
เตะ
ลองอ่านสิคะลองอ่านสิอ่านว่าอะไร
เตะ
ตอเอเตเห็นไหมคะตอเอเตอ้าวมีคำให้มากมายเลยคำว่าอะไรคะกอเอเกมองเห็นชัดไหมลูกไหนลองฝึกอ่ะขยายนิดนึงตอเอเต อเอเอ ปอเอเป จอเอเจ หอเอเฮ ขอเอเค ทอเอเทเก่งมากสอเอเซ ผอเอเพ บอเอเบดอเอเดชอเอเชลอเอเล มอเอเม คอเอเค วอเอเว งอเอเง ทอเอเทและฟอเอเฟ ที่ยกมาทั้งหมดนี้บางคำไม่ได้มีความหมายแต่ต้องการให้นักเรียนออกเสียงให้ได้แค่นั้นเองใช่ไหมคะ ถ้ามันมีความหมายเช่นเกะ เตะนี่มีความหมายเห็นไหมคะ เละมีความหมาย นะคะ นอกนั้นไม่ค่อยมีความหมายนะคะเพราะครูต้องการให้นักเรียนได้รู้จักการออกเสียงสระเอ วันนี้ ครูแอดเตรียมมาทั้งหมด2สระแต่ว่าเอาวันละสระสระเอไว้พรุ่งนี้นะคะวันนี้สระเอก่อนอ้าวสิ่งที่นักเรียนต้นทางและนักเรียนปลายทาง ทำหลังจากนี้นะคะคือฝึกอ่านสระเอแล้วก็ทำ แบบฝึกหัดในเล่มสีน้ำเงิน ตัวสระเอเพียง ตัวเดียวก่อนนะคะสระเอค่อยพรุ่งนี้ สำหรับวันนี้อยากฟังเพลงอีกหนึ่งเที่ยวไหมไม่ฟังแล้วฟังไหมคะ ฟังเพลงอีกหนึ่งเที่ยวแล้วก็ ลากันเลยนะคะ
แล้วไม่ฟังแล้วคน
คนอื่นฟังเพราะว่าสระเอ
ไม่อยากฟัง
นั่งไม่อยากฟังก็นั่งเฉยๆ
อีกได้แล้ว
อ้าวทีนี้เต้นได้
นะคราวนี้อ่ะ
เต้นได้ เต้นได้ค่ะเอาต้นทางเต้นกันใหญ่เลยปลายทางเต้นไหมคะเต้นเลย
อยู่หน้าคันอาทิตาม
หลังนั้นมันก็คือสระเอ
สระ
เอนั้นเดินอยู่หน้าก็
ก็อะ
หลังก็คือคำว่าเกะ
เวลาผู้คนทำแบบ
โอ้โหโอ้โหโอ้โหเฮ
ไหนลองดูมานี่
โอ้โหโอ้โหโอ้โหเฮเอาไม่ไปข้างหน้าไม่ไปข้างหน้า
ที่ว่าเด็ก
เล็กนั้น
จงมาฟังเสียงกัน
เข้ามาสองคนแล้ว
ค่ะค่ะ
มีสระเอะ
ดูตรงไหนว่าเข้าสองคน
อีกทั้งคำว่าเป็ดและเป็นทั้งคำเผ็ดและเย็นนั่นก็มี
ตรงนี้เหรอ ค่ะค่ะ สระเอ
โอ้โห
โอ้โหโอ้โหเฮ โอ้โหโอ้โหโอ้โหเฮ โอ้โหโอ้โหเฮ โอ้โหโอ้โหโอ้โหเฮ
มาเนี่ย
เก อ่านด้วยนะในกระดานด้วย
นั่นเดินอยู่หน้า อาทิตามนั้น
มันก็คือสระเอ สระเอนั่นเดินอยู่หน้าตอ อ่านว่าเตะ เอเตเตะ โอ้โหโอ้โหโอ้โหเฮ โอ้โหโอ้โหโอ้โหเฮ
ด่าอะไรอ่ะ
โอ้โหโอ้โหโอ้โหเฮ
กูการทำไมคนคอมเมนต์มันอยู่
คำ
ที่ว่าเด็กเล็กนั้น
จงมาฟังเสียงกัน
ก็ยังมีสระเอ
อีกทั้งคำว่าเป็ดและเป็นทั้งคำเผ็ดและเย็นนั่นก็มีสระเอะ โอ้โหโอ้โหโอ้โหเฮ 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 โอ้โหโอ้โหโอ้โหเฮ
มาทำไมนะว่ากูตรงนี้มันมองไม่เห็น ทำไมบอกกูมาทำไมไม่มองเห็นแล้ว
อ้าวไม่ดังไม่ดังนั่งนั่งค่ะ
นี่มองไม่เห็น
อ้าว โอเคนะคะ จบแล้วเที่ยวหนึ่งพอแล้วเที่ยวเดียวพอนะคะเที่ยวเดียวพอ สำหรับวันนี้นะคะ มีฉากใหม่มาอีกแล้วสวยไหม อ๋อมีต้นอะไรไม่รู้มีดอกดาวเรืองมีดอกกระดุมทองมีดอกไม้เต็มไปหมดนะคะ วันนี้เด็กๆสองคนนี้ก็จะมาบอกเด็กๆต้นทางและปลายทางว่า ให้ทุกคนไปท่อง และอ่านสระเอะนะคะ เด็กๆก็จะบอกว่าเป็นไงคะบอกเด็กพูดว่าอะไรเนี่ยสวัสดีค่ะนักเรียนทำความเคารพ